งานสัมมนาคณะสงฆ์ภาคอีสาน ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา เมื่ออรุณรุ่งแห่งวันใหม่โผล่พ้นขอบฟ้า ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เมื่อทุกดวงใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเกษมผ่องใส เดินทางมาร่วมการสัมมนาคณะสงฆ์อย่างพร้อมเพรียงกัน ท่ามกลางบรรยากาศสายฝนโปรยปราย หลั่งรินดั่งน้ำมนต์ประพรมชโลมใจให้กับชาวพุทธที่มาร่วมงาน ภายใต้บรรยากาศที่สะท้อนให้เห็นถึงภาพความอบอุ่นในวันมหาสมาคม แม้ว่าในปัจจุบันขณะจะเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจการเมืองและศาสนา พร้อมกันนี้ยังได้รับผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่บอบบางสร้างความสั่นคลอนขวัญกำลังใจให้แก่ชาวพุทธ แต่ด้วยพลังแห่งกัลยาณมิตรผู้มีหัวใจเปี่ยมด้วยศรัทธา ทุกท่านยังคงมั่นคงในเจตนาอันบริสุทธิ์ ร่วมสั่งสมบุญกุศล สืบสารงานพระพุทธศาสนาด้วยจิตอันแน่วแน่ เพื่อสร้างมหากุศลบุญใหญ่ในครั้งนี้ โดยในภาคสายเป็นพิธีถวายกองทุนพื้นที่ในเขตภาคอีสาน ครอบคลุม สี่ จังหวัด ได้แก่ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น และบุรีรัมย์ โดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้พร้อมใจกัน กล่าวคำถวายกองทุนปัจจัยและไทยธรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนการจัดงานสัมมนาครั้งนี้ให้สำเร็จผลตามปณิธาน ในห้วงเวลามหาปิติ ท่านประธานสงฆ์นำรวมใจกล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร บรรยากาศเต็มไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธา สะท้อนพลังอันยิ่งใหญ่ของพุทธบริษัทที่พร้อมใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เห็นถึงพลังศรัทธาที่ไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคทั้งมวล การสัมมนาได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในช่วงบ่าย โดยคณะสงฆ์เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ทั่วพื้นที่ของภาคอีสาน รวม สี่ จังหวัด นับเป็นภาพทัศนานุตริยะที่ได้เห็นคณะสงฆ์พระสังฆาธิการมารวมตัวกัน ผู้ซึ่งได้อุทิศแรงกาย แรงใจ เพื่อทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาเป็นประดุจดังสัญญาณของการขยายพระสัทธรรมของพระบรมศาสดา
ความเป็นพระนะครับขอให้อยู่กับเราทุกลมหายใจนั้นในสถานการณ์ปัจจุบัน ว่าพระควรจะมีบทบาทอย่างไร ผมก็ขอ เสนอข้อคิด
ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของพุทธบริษัทภาคอีสานทั้งสี่จังหวัด ณ สถานที่แห่งนี้ ได้รับความเมตตาจากพระพรหมสิทธิ์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด เจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร มาเป็นประธานในพิธี นำคณะสงฆ์และสาธุชน จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ถวายพานธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ได้กล่าวต้อนรับคณะพระสังฆาธิการที่มาร่วมงานด้วยความอบอุ่น และผู้แทนคณะกรรมการจัดงานโดย พระมหาวีรวัฒน์ วีรวัฒโก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดสัมมนาคณะสงฆ์ในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ พระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์ได้กล่าวเปิดงานสัมมนาคณะสงฆ์อย่างเป็นทางการ พร้อมให้โอวาทตามลำดับ
วันนี้ รู้สึกว่า มีเกียรติ ที่ได้มาร่วม
ท่ามกลางความสงบและงดงาม ซึ่งได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยโอวาทอันทรงคุณค่า และเป็นช่วงเวลาสำคัญของการสัมมนาคณะสงฆ์ โดยพระครูสมุธานิน ปุญญนันโท เป็นพระวิทยากรนำการสัมมนา ได้เริ่มขยายความเข้าใจ และได้ให้รายละเอียดความสำคัญในการจัดโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด
หรือเพราะเหตุผลอะไรแอบแฝงหรือไม่ จริงๆแล้วต้องกราบเรียนทุกรูปนะครับ ทุกท่านเจ้านักสังฆาธิการว่าหลวงพ่อมีเจตนาที่บริสุทธิ์ แล้วก็ตั้งใจจริงเพื่อพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
มิติทางศาสนานี่เป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อสันติภาพ
เมื่อก่อนเราอาจจะมีชาวพุทธเห็นใจเรามาก เราอย่าลืมว่าในประเทศไทยไม่ใช่มีแต่ชาวพุทธเท่านั้น
ความสามัคคีเนี่ยเป็นเรื่องที่จะจำเป็นจะต้องเอามาใช้กันอย่างจริงจัง
ถ้ามีการแตกสามัคคีกัน เป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุด การแตกสามัคคีที่เร็วที่สุดก็คือการแตกสามัคคีของพุทธบริษัท ในเมื่ออ้างตนเองว่าเป็นพุทธบริษัท ฉะนั้นระวังอย่าแตกความสามัคคี
การสัมมนาครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่คณะสงฆ์จะได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดในเวทีเขตภาคพื้นอีสาน เพื่อเป็นแนวทางให้พระภิกษุที่ได้บวชเข้ามาในบวรพระพุทธศาสนา และสาธุชนคนรุ่นใหม่ ได้เห็นถึงปัญหา มีแนวทางในการแก้ไขไปพร้อมๆกัน ซึ่งจะสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่า ตระหนักในพระธรรมคำสอนอันเป็นประโยชน์ ปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นในใจพุทธศาสนิกชน ซึ่งเป็นหัวใจให้ทุกภาคส่วนนำไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาได้อย่างยั่งยืน ในช่วงท้ายของงานสัมมนา ได้มีพิธีถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่เดินทางมาจากทุกจังหวัดในภาคอีสาน โดยมีเจ้าภาพหลักในการถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระเทพศรีมาภรณ์ และเจ้าภาพร่วมอีกห้าสิบกว่าท่าน ถวายแด่พระมหาเถรานุเถระ พระสังฆาธิการที่เข้าร่วมสัมมนา จากนั้นพระเทพศรีมาภรณ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสวัดบึง พระอารามหลวง กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรแก่ผู้มาร่วมงานทุกท่าน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
งานสัมมนาคณะสงฆ์ภาคอีสานในครั้งนี้ นับเป็นนิมิตหมายอันดีในการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในหมู่สงฆ์และพุทธบริษัทสี่ ซึ่งภาพแห่งสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ริเริ่มเท่านั้น หากยังต้องการกลุ่มผู้คนมากมาย ทั้งพระภิกษุสงฆ์ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา พุทธศาสนิกชน มาสานต่อและรักษาความสันติสุขนี้ไว้ ที่จะให้เกิดการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างเป็นรูปธรรม อันจะทำให้โลกเกิดความสงบร่มเย็นได้ เพราะความเจริญทางด้านจิตใจจะนำพาไปสู่สันติสุขได้ในที่สุด